แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับผม เมื่อวานเข้าตัวเน้น แปดสอง ครับผม ตามต่อวันนี้เด่นศูนย์รองหนึ่งตัวเน้นศูนย์หนึ่งกับหนึ่งห้านะครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เย่ครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงท่านกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับ อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยรวมนะครับผมก็มาสรุปผลของเมื่อวานครับผม สำหรับผลของเมื่อวานนะครับผมนอยรวมครับพิเศษปกติ วี ไอ พี ครับผม หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับผม เมื่อวานแอดให้เด่นหนึ่งรองแปดครับผมสามตัวหนึ่งหนึ่งห้ากับสองแปดสองนะครับสองตัวหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งแปดแปดสองแปดแปดแล้วก็ตัวกันสองสองครับผม ผลปรากฏว่ารอบพิเศษนะครับผมเก้าเก้าสามกับศูนย์สองก็หลุดไปครับผม ปกติครับผมสี่สี่เจ็ดกับแปดสองครับรอบนี้ก็จะเข้าที่แปดสองนะครับผมเป็นตัวเน้นด้วยครับผม เข้าที่แปดสองนะครับผมเป็นตัวเน้นด้วยครับผมรอบ VIP ครับผมเจ็ดสามหนึ่งกับเก้าเก้าก็ได้วิ่งรูดหนึ่งบนนะครับผม สรุปครับผมวันนี้สายวิ่งรูดก็จะเข้าสองรอบนะครับผมเข้าสองรอบรอบปกติกับ VIP นะครับผม สำหรับสายเจาะนะครับผมรอบปกติครับผมแปดสองสองตัวล่างเป็นตัวเน้นด้วยครับผม อาจารย์เย่ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยครับผมน้อยรวมครับพิเศษปกติ VIP ครับผม เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับผม สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นศูนย์ครับผม เด่นศูนย์รองเป็นหนึ่งนะครับ เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้นะครับผมห้าศูนย์หนึ่งครับผม เด่นสามตัวได้ห้าศูนย์หนึ่งครับผมส่วนรองสามตัววันนี้นะครับผมหนึ่งหนึ่งห้าครับ ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นนะครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผม เราก็จะเอาห้าศูนย์หนึ่งนะครับผมสามตัวเด่นนะครับแล้วก็หนึ่งหนึ่งห้าครับผมสามตัวรองครับผมมาตัดนะครับ ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นศูนย์ครับผมเด่นสามตัวห้าศูนย์หนึ่งนะครับผม ก็จะตัดสองตัวเด่นได้ศูนย์หนึ่งครับผม ศูนย์หนึ่งกับศูนย์ห้านะครับผม รองหนึ่งนะครับผมรองสามตัวหนึ่งหนึ่งห้าครับผม ก็จะตัดสองตัวรองได้หนึ่งหนึ่งครับผม หนึ่งหนึ่งเราก็จะแปลงเป็นหนึ่งสองด้วยนะครับผมหนึ่งสองตัวครับ แล้วก็สุดท้ายเลยหนึ่งห้าครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันนะครับผมวันนี้ไม่เหลือตัวกันนะครับก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยครับผมนอยรวมนะครับพิเศษปกติ VIP ครับผมเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับผม วันนี้ได้เด่นศูนย์รองหนึ่งครับผม เด่นสามตัวห้าศูนย์หนึ่งรองสามตัวหนึ่งหนึ่งห้าครับผม เด่นศูนย์รองหนึ่งนะครับเด่นสามตัวห้าศูนย์หนึ่งรองสามตัวหนึ่งหนึ่งห้าครับผม เด่นสองตัวครับศูนย์หนึ่งศูนย์ห้ารองสองตัวหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งห้าตัวกันไม่มีครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวนะครับศูนย์หนึ่งศูนย์ห้ารองสองตัวหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งห้าตัวกันไม่มีครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่นเด่นศูนย์รองหนึ่งครับผม ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่นศูนย์รองหนึ่งครับผม ตัวเน้นนะครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นที่ศูนย์หนึ่งครับผม ศูนย์หนึ่งกับหนึ่งห้านะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นที่ศูนย์หนึ่งกับหนึ่งห้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยรวมในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ